งานแม่ๆมาทั้งซ้ายและขวานะคะ จะได้ให้น้องคุ้นชินทั้งทางซ้ายและทางขวานะคะ ว่าเนี่ย นะคะ รับได้เลยเก็บทิปได้เลยเก็บอีกลูกเก็บอีกเอ้ยหมาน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 ทีนี้ให้ควานค่ะ โอเค เก่งเก่งครับด้วยครับ
ครับผม
ครับด้วย ครับ โอ้กราบแม่แม่ถึงดินโอ้กราบถึงดินเลยครับ นี่เก่ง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 สวัสดีค่ะ วันนี้พาดูน้องแสนคูณนะคะ เรียนเก็บทิปค่ะแม่แม่ FC เก็บทิปให้กับพี่ควานนะคะ โอ้ยหมานหมานลูกหมานหมานเวลาในอนาคตต่อไปนะคะ ไปเจอ FC ท่านใดหรือว่าได้ไปออกงานแห่งานเนาะ FC เขาให้ทิปคุณพ่อคุณแม่เมตตาให้ทิปนะคะ น้องก็จะได้รู้จักเก็บทิปนะคะ โอ้เก็บทีละ5 ใบเลยบอกลูกมันจะหมานเกินเพื่อนเข้าไปแล้วนะ โอ้โห เก็บทิปทีละ5 ใบเลย <laughs> อีกทีนึงเก็บที5 ใบเลยครับ ทีนี้ให้ควานให้ควานเก่งมากเลยโอ้ยหมาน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  <laughs> ขอบคุณครับด้วย โอ้กราบถึง โอ้กราบถึงดินเลยครับ เก่งมากเลยทีนี้ก็ให้กำลังใจค่ะทำถูกต้องทำดีเรียนรู้ดีเรียนรู้เร็วนะคะสำหรับ เด็กชายแสนคูณนะคะ มาจากเหนือมาอยู่อีสานใต้แล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ แม่แม่พัฒนาการก็ดีนะคะ นี่ก็เริ่มเรียนเก็บทิปนะคะ เรียนเก็บทิปเพราะว่าสามารถใช้ได้จริงนะคะ แม่แม่ใช้ได้จริงเนาะไม่ว่าจะในเหตุการณ์ไหนๆอาจจะเดินไปเจอ คุณพ่อคุณแม่ FC หรือว่าเจอผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผ่านไปผ่านมาอยากให้ทิปกับน้องนะคะ อย่างน้อยๆนะช้างถ้าไม่รู้อะไรเลย อย่างน้อยๆก็ต้องเรียนรู้
จะเรา
การเก็บทิปนะคะเดี๋ยวจะให้ น้องยื่นให้ทีหนึ่งว่าจะรับหรือเปล่าถ้าเป็นบุคคลอื่นนะคะ
อยู่ฝั่งนู้น ให้ก่อน
โอเค อันนี้ลองให้สองคนนะคะ ว่าให้ทางซ้ายและขวาจะรู้หรือเปล่าว่าต้องรับ คะแนนทางซ้ายและทางขวา เก็บอีกลูกเก็บอีก ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
เราจะเรา
ทางนี้ด้วย โอเค ทางนี้ด้วยลูกทางนี้ด้วย ทางตาแก่เสื้อสีชมพูด้วย โอเค ทีนี้ให้ควานครับ เก่งขอบคุณครับด้วย เดี๋ยวเก็บตังค์ยังไม่หมด
สูงบนสูงบน
<laughs> ครับ ครับ ให้กำลังใจค่ะ ทีนี้ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเก่งลูกเก่งมากเลยฝากแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กชายแสนคูณด้วยนะคะ โอ้เป็นงานขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ทีนี้รับทิปอย่างซ้ายทางซ้ายและทางขวานะคะ เพราะว่าในอนาคตเนาะเผื่อแบบ ไปออกงานแม่ๆมาทั้งซ้ายและขวานะคะ จะได้ให้น้องคุ้นชินทั้งทางซ้ายและทางขวานะคะ ว่าเนี่ย นะคะ รับได้เลยเก็บทิปได้เลยอ่ะเก็บอีกลูกเก็บอีกเอ้ยหมาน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  ทีนี้ให้ควานค่ะ โอเค เก่งเก่งครับด้วยครับ
ครับผม
ครับด้วย ครับ โอ้กราบแม่แม่ถึงดินโอ้กราบถึงดินเลยครับ นี่เก่ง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  ขอกำลังใจด้วยค่ะ
นั่งงงกูรอแล้ว
ขอกำลังใจด้วยค่ะงาม